ค่ะสวัสดีนะคะสำหรับ ทุกท่านนะคะที่ได้เดินทางมาร่วมงาน ครบรอบ หนึ่งร้อยสี่ ปีโรงเรียนวัดดอนแสลบวันนี้นะคะจัดเป็นพิเศษเป็นคอนเสิร์ตนะคะเป็นคอนเสิร์ต หนึ่งร้อยสี่ ปีโรงเรียนวัดดอนแสลบซึ่งซึ่งซึ่งเราไม่เคยจัดแบบนี้มาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าผิดพลาดขาดตกบกพร่องตรงไหนนะคะต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะแต่ที่แน่ๆวันนี้ อากาศตลอดปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะร้อนไปหน่อยไม่เป็นไรนะทนได้เนาะ ดีกว่าฝนตกนะคะ วันนี้เรามาพบกันในตรงนี้นะคะบางคนอาจจะสงสัยนะว่ามีกี่โต๊ะ มีใครบ้างนะ งานนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวในส่วนในรายละเอียดนะคะช่วงพิธีเปิดเราจะมาดูรายละเอียดต่างๆแต่ที่แน่ๆต้องขอบคุณท่าน นายกสมาคมชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดดอนแสลบท่านทศิษย์ประกอบธรรม และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดดอนแสลบที่ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นและที่สำคัญนะคณะกรรมการแค่สิบกว่าท่านท่านนายกคนเดียว คงทำอะไรไม่ได้มากเท่ากับแรงกายแรงใจแรงสามัคคีจากทุกท่านที่เดินทางมาจากหลากหลายโดยเฉพาะคณะศิษย์เก่าก็มีนะคะบ้านพี่เมืองน้องนะคะแล้วก็แฟนคลับของวงดนตรีนะคะของ ซุ้มเมืองการแล้วก็วงมาลีหัวหน้า และที่สำคัญวันนี้นะ ช่วงรอยต่อนะคะช่วงรอยต่อได้พบกับน้องต้นข้าวนะคะน้องต้นข้าวน้องสุปรียานะคะน้องสุปรียาที่เป็นนักร้อง ดวลเพลงชิงทุนของช่องวันนะคะวันนี้ได้ มีโอกาสมาร่วมงานนะคะมาแสดงความสามารถให้แม่แม่แฟนคลับของน้องต้นข้าวได้ชื่นชมยังเวทีแห่งนี้นะคะ เรียกว่าวันนี้ยังมาได้อยู่นะแต่อีกสักพักเถอะนะน้องต้นข้าวก็จะอยู่สูงสุดเอื้อมสำหรับพวกเรานะคะดังนั้นก่อนที่พิธีการจะเริ่มขึ้นนะคะก็ขอให้ทางโรงเรียนนะคะขอมอบ รำนะรำเอิ้นขวัญให้กับ แม่แม่พ่อพ่อเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆและบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากทั้ง ต่างจังหวัดนะต่างจังหวัดที่เป็นแฟนคลับของซุ้มเมืองการแล้วก็ วงมาลีหัวหน้าแล้วก็น้องต้นข้าวนะคะยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่านเข้าสู่บริเวณสนามโรงเรียนวัดดอนแสลบนะคะไฟอันสวยงามจากซุ้มเมืองกาญจน์นะคะรถแห่ซุ้มเมืองกาญจน์ค่ะนะรับประทานอาหารให้อร่อยนะคะอร่อยไม่อร่อยก็ต้องขอให้อร่อยไว้ก่อนใครไม่อิ่มอย่างไรร้านค้าด้านข้างมีอยู่นะคะด้านทิศเหนือนะแฟนคลับตัวน้อยตัวเล็กตัวใหญ่นะคะที่เดินทางมาเดียวๆมีเก้าอี้บริการไว้ให้เนาะนะคะห้องน้ำนะด้านหลังของอาคารนะคะทิศตะวันออกจะมีห้องน้ำอยู่นะคะแล้วก็ทิศใต้นะคะฝั่งนี้ที่โดมกลางแล้วก็ด้านหลังเวทีก็จะมีห้องน้ำอยู่หลายหลายห้องนะคะด้านโน้นก็แปดห้องด้านนี้ก็อีกสี่ด้านนี้ด้านหลังก็อีกห้าเรียนเชิญได้ตามสะดวกนะคะนะ แล้วก็เครื่องดื่มนะเป็นพิเศษนิดนึงบางคนสงสัยบอกว่าจัดงานครั้งนี้ทำไมไม่มีเครื่องดื่มอะไรเลยมีแต่น้ำเปล่ากับน้ำอัดลมนะเราทำเพื่อโรงเรียนวัดดอนแสลบเราทำเพื่ออนาคตของลูกศิษย์โรงเรียนวัดดอนแสลบท่านที่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆนะที่เป็นแฟนคลับของทั้งซุ้มเมืองกาญจน์แล้วก็วงมาลีหัวหน้านะคะวันนี้ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับท่านนายกทศิษย์ประกอบธรรมนะคะท่านต้องการที่จะสร้างเป็นกองทุนการศึกษาไว้ให้กับเด็กๆรุ่นหลังรุ่นน้องรุ่นหลานรุ่นเหลนให้กับโรงเรียนวัดดอนแสลบวันนี้ท่านได้เดินทางมาแล้วได้มีโอกาสที่จะมาพบแล้วก็มาร่วมบุญร่วมกุศลนะทำสิ่งดีๆเพื่อเด็กๆในอนาคตข้างหน้าร้อนหน่อยทนนิดนะคะต่อไปนี้ขอเชิญท่านพบกับการรำของน้องๆซึ่งเป็นของขวัญมอบให้กับทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ขอเรียนเชิญท่านชมได้แล้วค่ะ
มา เถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย หมู่ ชาวเมืองมา เบื้องขวานั่งใส่รายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอพาขวัญไม่จันเพลิดเพลว ขวัญ มาแล้วมาสู่เคียงกลม เกศแก้วหอมลอยลม ทัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า อยู่ที่ไหนจงมา รัดได้ ชยามาคล้องผ้าแพร่กระเจ้า อย่า เพลินเพลอ มาเยอะขวัญเอ่ย มาเยอะขวัญเอ่ย อยู่แดนดินใด หรือฟ้าฟ้าไกลขอให้มาเฮือนเฮา เธอยังคิดอะไรสู้เก่า ขออย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรม หมอกนำค้างพรางพรมขวัญยา เพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลทาประทินกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่า ข น้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจะคล้องให้สวยรวย
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะนักเรียนโรงเรียนวัดดอนแสลบซึ่งเป็นตัวแทนของคณะนักเรียนทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ใหม่นะคะได้มอบให้กับทุกทุกท่านในวันนี้ค่ะเดินลงเวทีด้านทิศ ตะวันออกก็ได้ลูก ลงไปเลยค่ะขอบพระคุณมาก การนำชุดนี้นะคะเป็นการฝึกซ้อมโดยท่านอาจารย์สราวุฒิสุวรรณโคตรนะคะคุณครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษของโรงเรียนวัดดอนแสลบแต่งตัวแต่งหน้าแต่งผมโดยน้องการกูลหรือน้องคณัฐคนันคณัสนันหมื่นอาจนะคะก็ถือว่า เรามีบุคลากรที่มีคุณค่าอยู่ในโรงเรียนของเรานะคะก่อนที่ท่านจะได้พบกับน้อง ต้นข้าวนะคะท่านเห็นท่านเห็นดอกบัวงามๆที่อยู่ติดกับโต๊ะไหมคะ อ่า ครั้งที่หนึ่งเราทำบุญกับโรงเรียนเราร่วมบุญกับโรงเรียนวัดดอนสลับโดยการซื้อโต๊ะนะซื้อโต๊ะจองโต๊ะกันมาเป็นเจ้าภาพโต๊ะละ สามพัน บาทนะคะ สามพัน บาท แล้วก็ วันนี้ขอเรียนเชิญขอเรียนเชิญทุกโต๊ะเลยนะคะก่อนที่เราจะได้พบกับน้องต้นข้าวนะหรือน้องสุปรียานะคะ จากรายการดวลเพลงชิงทุนขอเชิญท่านร่วมทำบุญนะร่วมบริจาคสมทบกองทุนการศึกษากับคณะนักเรียนโรงเรียนวัดดอนแสลบใช้ธงนะคะใช้ธงที่ปักเป็นชื่อโต๊ะ นะคะชื่อโต๊ะอย่าเอาออกนะจะได้รู้ว่าโต๊ะไหนบ้างนะคะท่านเสียบสตังค์เลยค่ะท่านเสียบสตังค์ลงไปใน อดอกบัวนะคะดอกบัวงามๆนะคะ เสียบสตังค์ได้เลยค่ะจะคนละเท่าไหร่ก็ได้นะคะเดี๋ยวให้น้องๆทั้งแปดคนนะคะได้เดินไปรับนะคะ ยังโต๊ะของท่านอขอเรียนเชิญค่ะนะขอเรียนเชิญเลยนะคะนะนั่งกันหาสามคนสองคนสิบคนคนละยี่สิบบาทคนละหนึ่งร้อยบาทร่วมสมทบกองทุนการศึกษากับ โรงเรียนวัดดอนแสลบซึ่งเป็นการนำของท่านนายกทศิษย์ประกอบธรรมที่จัดคอนเสิร์ตการกุศลของเราในวันนี้นะท่านถ้าท่านจะให้เงินโรงเรียนมาสักห้าหมื่นหรือหนึ่งแสนนะคะท่านก็ได้ทำคนเดียวนะได้บุญคนเดียวแต่วันนี้ท่านได้มอบบุญกุศลเป็นสิ่งที่ เป็นคุณงามความดีที่จะจารึกต่อไปในอนาคตข้างหน้าอีกคนเป็นพันคนสองพันคนนะคะเรียนเชิญเลยนะคะร่วมกันเอาเด็กๆลูกเดินเลยลูกเดินเลยแม่แม่กำลังใส่แล้วกำลังใส่แล้วนะคะเดินตามโต๊ะที่เรามอบหมายขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกันนะคะเป็นผู้สนับสนุนกองทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดดอนแสลบนะคะจะได้เติบโตต่อไป ในอนาคตข้างหน้านักเรียนที่จบมัธยมศึกษาปีที่สามแล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้เรียนต่อแต่ไม่มีทุนนะดำเนินการสนับสนุนเราก็จะได้มาร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาพิจารณามอบทุนการศึกษาต่อยอดไปให้ได้อย่างน้อยนะทั้งสามปีหกปี หรือสี่ปีก็ยังดีนะคะยังดีถือว่าเป็นสิ่งที่มอบความ ความสุขหรือโอกาสให้กับเด็กๆในอนาคตเด็กๆเดินตามโต๊ะเลยลูกเดินตามโต๊ะนะคะป้ายไม่ต้องเอาออกนะป้ายไม่ต้องเอาออกเราจะได้รู้นะลูกนะนะ เดี๋ยวป้ายเดี๋ยวคุณครูคุณครูช่วยหน่อยคุณครูช่วยหน่อยค่ะคุณครูคอยรับเด็กๆด้วย คุณครูช่วยรับเด็กๆด้วยนะต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวรายการต่อไปนี้นะคะท่านนำบุญไปเรื่อยๆเด็กๆก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะท่านได้พบกับ น้องต้นข้าวนะคะน้องสุปริยาตาอุดมนะอายุสิบสองปี นะตอนนี้ก็น่าจะสิบสามปีขึ้นเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะคะน้องเป็นนักร้องรายการดวลเพลงชิงทุนจากช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะออกทุกเวลาวันที่เอ่อเวลา สิบแปดนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะเดิมเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดชัยชุมพลชนะสงครามวัดใต้นะโดยท่านผอ.พนมไพรทิพยาลัยนะแล้วก็คุณครูผู้ให้การสนับสนุนคุณครูนิวนะคุณครูนิวพยายามจะสอดแสวงหาชื่อจริงของท่าน นะก็ได้มาบางส่วนแล้วก็คุณย่านะคุณย่าของน้องต้นข้าวก็คือคุณย่าอรุณีนะคะที่เป็นแรงผลักดันนะเป็นแรงใจเป็นแรงกายเป็นทุกอย่างให้กับน้องต้นข้าวที่จะเติบโตเป็นนักร้องต่อไปนะคะซึ่ง ตอนนี้ณปัจจุบันเรียนที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะโดยท่านผอ.สมพงษ์นะคะเตชะรัตนวรกุลนะคะให้การสนับสนุนนะคะก็เดี๋ยว น้องต้นข้าวนะคะก็ติดต่อกับฝ่ายเพลงนะคะเรียนเชิญด้านบนเวทีได้นะคะน้องต้นข้าวจะมาโชว์เพลงนะคะห้าเพลงนะคะห้าเพลงเราจะได้ชมความสามารถนะของน้องต้นข้าวได้ใกล้ๆแฟนคลับคนไหนที่จะมีรางวัลยังไงให้กับน้องต้นข้าวก็เรียนเชิญได้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดดอนแสลบณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญน้องต้นข้าวในโอกาสลำดับต่อไปค่ะ วันนี้ร้อยร้อยห้าสิบโต๊ะนะคะร้อยห้าสิบโต๊ะนะคะทั้งหมดเลยนะคะร้อยห้าสิบโต๊ะค่ะ เอ่อเดี๋ยวรอน้องต้นข้าวนะคะ น้องๆนำส่งให้กับคุณครูเลยนะคะคุณครูให้คุณครูเลยลูกคุณครูนะคะทั้งทั้งชื่อโต๊ะทั้งธงทั้งทุกอย่างเลยนะคะทุกโต๊ะเก็บทุกโต๊ะเลยลูกนะเก็บ เก็บป้ายนะคะเก็บป้ายทุกโต๊ะเลยลูกส่งให้กับคุณครูนะคะค่ะ ช่วงพิธีเปิดนะช่วงพิธีเปิดท่านคณะกรรมการสถานศึกษานะคะท่านคณะกรรมการสถานศึกษาเตรียมตัวไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวท่านจะต้องขึ้นสู่เวทีด้วยนะคะ เราจะใช้เวลาในช่วงนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะเพื่อจะให้ท่านได้สนุกสนานกับวงดนตรีให้เต็มที่นะให้เต็มที่